ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ชมพู่อารยา สายฟ้าพายุ น้องเกล ได้อยู่ใกล้ๆบ้านยายหนิง สร้างเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านหลังใหม่ของซุปตาสาวชมพู่อารยา ที่ได้เลือกปลูกบ้านใกล้ๆบ้านของยายหนิง คุณแม่สุดที่รัก พร้อมกับเผยวัตถุประสงค์ของการสร้างบ้านหลังนี้ ก็เพื่อลูกๆทั้งสามคน สายฟ้าพายุและน้องเกล ล่าสุดชมพู่อารยาก็ได้เลิกทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ยังได้ลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ คอยเป็นผู้ช่วยถือของให้หลวงตาตลอดแทบจะจบงานเลยด้วย ทั้งนี้ชมพู่ยังได้เผยให้เห็นภาพบรรยากาศของงานที่ถูกจัดอย่างเรียบง่ายแต่ดูอบอุ่นสุดๆ บวกกับตัวบ้านที่ถูกออกแบบให้สวยงามและร่มรื่น เรียกว่ามีมุมที่ถูกใจทั้งผู้ใหญ่และเด็กแบบครบครันจริงๆจ้า